กลับมาพบกันอีกครั้งกับผมมิสเตอร์หมึก มิสเตอร์หมึก you know I am KristanShop.com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีตัวละครใหม่ล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และรับกดผล game pass ถาวร map Blox Fruits พร้อมสินค้าสุด exclusive จาก Anime Defense หรือถ้าไม่อยากปั้นรหัสเอง เรามีรหัสพร้อมเล่นและรับฟาร์ม map ต่างๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ และคลิปวิดีโอนี้ครับ เราจะมารีวิว unit เก่าที่ถูกนำกลับมาเล่าใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผมพอดีว่ามีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันเข้ามานะครับสำหรับ Titan Sigma Man มีการปรับใหม่นะครับผมในส่วนของ status ครับเพื่อนๆ มาดู status กันก่อนนะ damage เริ่มต้น 750 ครับ อัพ max 8,000 ครับผมรัศมีการโจมตี 25 อัพ max 65 cooldown 0.5 อัพ max 0.2 และมี DPS อยู่ที่ 1,500 อัพ max 40,000 ครับ ถามว่าปรับใหม่ในส่วนของตรงไหนผมคิดว่าน่าจะเป็น DPS นะครับผมอันนี้เห็นได้ชัดเจนเนาะคิดว่าน่าจะใช่นะครับ แต่ทีนี้ถ้า status ขนาดเนี้ยเรานำไปเล่นอีเวนต์เพื่อนๆคิดว่าจะผ่านไหมเขาอาจจะมีการปรับในเรื่องของความสามารถพิเศษทำให้ unit ตัวนี้สามารถป้องกัน stun เข้ามาอีกก็เป็นได้นะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าครับ เพราะว่า Titan Sigma Man เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวโปรดของผมเลยนะเขามีความสามารถที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับผมมีหลาย ๆ อย่างที่หลายคนไม่เข้าใจรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะไปหาข้อมูลมาเนี่ยไม่มีใครบอกได้ว่าความสามารถที่แท้จริงของ Titan Sigma Man นี้มีอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่ามันแบบค่อนข้างงงนะครับสิ่งที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยเรารู้แบบคร่าวๆแต่ไม่ได้รู้ลึกนะครับเพื่อนๆลองไปดูกันว่าเราจะสามารถเอาชนะบอสปู่ได้หรือเปล่าครับ What เจอ Evil Web ในบอสปู่เนี่ยนะ ครั้งแรกเลย ที่ผมเพิ่งเคยเจอ Evil Web ในอีเวนต์นะครับผมเพื่อนๆจะเป็นยังไงลองดูซิไหนเอ่ยออกมาทางไหนอ้าวออกมาทางนี้ครับสำหรับ Toilet Evil Web ครับผมพอสิ้นสุดอีเวนต์ไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะเราก็จะได้รับเงินมาแบบฟรีๆจาก Evil Web จริงๆผมคิดว่าผู้พัฒนาเขาควรใส่ Evil Web มาเยอะๆหน่อยนะสำหรับอีเวนต์เนี่ย <laughs> เพราะว่ามันเล่นยากไง Titan Sigma Man ผมจะเรียกเขาออกมาใช้งานวางไว้บริเวณตรงจุดนี้นะครับผมอันนี้เป็นแผนใหม่ด้วยนะคือผมวาง Clock Spider ไว้แค่2ข้างพอนะครับผมที่เหลือเดี๋ยวเราจะวางเป็น Titan Sigma Man อย่างเดียวเลยนะครับผมวางไว้ตรงนี้ก่อนครับเพื่อนๆ1มุมแล้วก็อีกตัวตรงนี้อีก1มุมนะครับผมแบบนี้แล้วเราค่อยๆทยอยอัปเกรดกันไปนะครับผมอัพ max แล้วรัศมีการโจมตี65คิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับเฮ้ยตรงนี้เหมือนจะหลุดอย่านะอย่านะครับผมอัปเกรดฐานกันไปก่อนแล้วหลุดแล้ว โชคดีที่อัปเกรดฐานทันนะครับถ้าไม่มีเงินเมื่อสักครู่นี้เรียบร้อยแล้วนะ เราแพ้ไปแล้วนะครับผมในส่วนของ character เขาก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมแค่ในเรื่องของความสามารถนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเกรดให้ max ไปก่อน1ตัวนะอัพไปทีละตัวน่าจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าอัพกระจายเดี๋ยว damage ไม่พอนะครับเราจะไปกันแบบช้าๆแต่ชัวร์นะอัปเกรดเป็นเลเวล3มาครับผมเงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวล2มาเลเวล3เนี่ย 3,000 นะครับเพื่อนๆและจากเลเวล3ไปเลเวล4 7,500 นะครับพอเราอัปเกรดไปเลเวล3เส้นรัศมีการโจมตีเขาก็จะมี2วงแบบนี้มี AOE เพิ่มเข้ามาอีก1นะครับอัปเกรดเป็นเลเวล4ครับผมและเงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวล4ไปเลเวล5 14,500 นะครับและเขาจะ max อยู่ที่เลเวล5ครับพอเราอัพ max แล้วนะครับผมเพื่อนๆเส้นรัศมีการโจมตีประมาณนี้เลย65นะครับผมถ้าระวังดีๆก็จะครอบคลุม2ทางแบบนี้นะครับอีก1ตัวผมวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราอัปเกรดให้ max นะครับผมพอ max 2ตัวแล้วก็จะสบายแล้วทีนี้เราก็สามารถ auto skip ได้นะครับแต่ตอนเนี้ย damage คือมันยังไม่พอมันพอแค่แบบว่า2ทางตรงนี้แต่2ทางตรงนี้มันยังไม่พอนะครับผมไม่สามารถ auto skip ได้นะแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าไหวนะครับก็กด skip มือเอาก็ได้นะครับผมรู้สึกว่าผู้พัฒนาเขามีการปรับในส่วนของแอนิเมชันการโจมตีด้วยนะครับผมทำให้มันดู smooth ขึ้นไม่รู้ว่านี้คิดไปเองหรือเปล่านะเดี๋ยวเพื่อนๆคอยสังเกตดูนะครับผมเส้นรัศมีการโจมตี AOE ของเขาเนี่ยโดยปกติเวลาเขาโจมตีออกไปก็จะเป็นการปล่อยเหมือนกับควันสีม่วงออกมาจากหน้าอกนะครับผมแต่บริเวณหน้าอกตรงเนี้ยคือผู้พัฒนาเขาจะไล่ระดับจากเล็กไปหาใหญ่นะครับผมใหญ่ก็จะอยู่วงด้านนอกแล้วแบบเขาฟุ้งดีขึ้นน่ะเดี๋ยวทุกคนคอยดูนะไม่รู้ว่านี่ผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับผมเนี่ยเห็นไหม เมื่อก่อนรู้สึกว่ามันแข็งกว่านี้นิดนึงนะครับผม อันนี้ดู smooth ขึ้นในส่วนของตรงนี้นะครับผมกด skip มาโอเค อัปเกรด max 2ตัวแล้วทีนี้ผมจะวางไปเพิ่มอีก1นะครับผมอีก2ดิเพราะว่าเราต้องวางตรงนี้กับตรงนี้ด้วยโอเคตอนนี้ผมอัปเกรด Titan Sigma Man max ทั้ง4ตัวแล้วนะครับผมแต่ว่าเรายังสามารถวาง unit ได้อีก2นะครับผมจะไม่วางทั้งหมดนะผมจะวางเพิ่มอีก1พอนะครับและให้เหลือไว้1ตัวเพื่ออะไรครับเพื่อ Secret Agent ครับผมเราจะเหลือไว้1เสมอสำหรับแผนนี้ครับในการใช้งาน Secret Agent คิดว่ายังไงก็จะได้ใช้อย่างแน่นอนนะครับผมจะวางอีก1ตัวเป็นมุมตรงนี้ก็แล้วกัน พอรู้สึกว่าฝั่งเนี้ย พอไม่มีซานต้าแล้วนะครับผมเจ้ากินเลเซอร์โดน stun ง่ายมากนะครับมีโอกาสหลุดค่อนข้างสูงนะงั้นก็วางดักไว้ฝั่งนี้แหละผมรู้สึกว่า damage ไม่ค่อยพอเพื่อนๆเราจะต้องวางเพิ่มอีกตัวหรือเปล่าเนี่ย Titan Sigma Man ถ้าเราวางเพิ่มอีกตัวแล้วก็ขายซานต้าทิ้ง1ตัวนะครับผมเปลี่ยนเป็น Secret Agent แต่ว่าใน wave ที่50เนี่ยยังไงก็จะต้องได้ขายทิ้งแล้วก็ขยับตำแหน่ง unit ใหม่ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราไม่รู้บอสจะออกมาจากทางไหนไง เอาไงดีอะ ใจหนึ่งผมก็อยากจะวางเพิ่มอีกใจหนึ่งก็อยากจะเก็บเงินไว้ไปใช้ใน wave สุดท้ายนะครับผม แต่ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านะ ยังคงไม่มีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun เหมือนเดิมนะครับผม Titan Sigma Man เจอฮิตเดียวหลับเลย โอ้โห ตรงนี้หลุดมาเป็นฝูง กดไป โอเค อย่างน้อยก็แบบคอยยื้อจังหวะเอาไว้นะครับผมต้องวางเพิ่มจริงๆ damage ไม่พอเมื่อสักครู่นี้กิดหลุดเข้าฐานมาตัวหนึ่งนะครับผม HP ฐานเหลือ 5,000 แต่ก็ยังได้อยู่แหละ และทีนี้เดี๋ยวเราจะขายซานต้าทิ้งนะครับผมจะขายตรงไหนดี เพราะว่าซานต้าที่วางเอาไว้ก็เป็นตัวดัก stun ได้ดีนะครับ เพื่อนๆเนี่ยเห็นป่ะ รอเจ้าพวกนี้นะครับผม แต่ต้องขายทิ้งอ่ะ ถ้าไม่ขายทิ้งเราวาง Secret Agent ไม่ได้ ต้องขายตรงนี้ทิ้งแล้วมั้ง จะหลุดเข้าฐานไหมเนี่ยเหมือนจะหลุดเลย ผมตัดสินใจขายตรงนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็ Secret Agent กดระเบิด ฮัลโหล กดระเบิดจะบอกนะรัศมีการโจมตีไม่ถึง โอ้โห ถึงอยู่นะเนี่ย คุณเบิร์ดเห็นไหมครึ่งทางเขาไม่ยอมนับให้ วางไปเสียเงินเปล่าเลยนะครับผม มาครับได้เวลาของบอสปูเตรียมตัวครับผมเพื่อนๆผมคิดว่าผู้พัฒนาเขาก็น่าจะรู้นะว่ายังคงมี bug อยู่อ่ะคือเหมือนเขาปรับในส่วนของ damage Toilet อ่ะเมื่อกี้นี้ Toilet หลุดเข้าฐานนะครับผมถ้าเป็นแบบปกติทั่วไปเนี่ยเราแพ้ไปแล้วนะครับในโหมด Nightmare แต่ทีนี้เหมือนผู้พัฒนาเขารู้แหละว่ามันยังมี bug กิจ bug ต่างๆนู่นนี่นั่นก็เลยปรับ damage ให้ Toilet เนี่ย damage เบาลงนะครับผม ไหนปูมาทางนี้ใช่ไหมโอเคมี2และมี1ตรงนี้ งั้นผมจะต้องรีบเคลียร์ตรงนี้ รีบเคลียร์ตรงนี้ให้จบเร็วๆเพื่อที่เราจะได้ย้ายตำแหน่ง unit มาตรงนี้ได้นะครับ ถ้าผมเอ้าตรงนี้เสร็จแล้วนี่ งั้นเราก็ขายทิ้งได้เลยเนี่ยเก็บไว้ทำไมครับผมไม่ต้องเก็บแล้วนาทีนี้จากนั้นเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วก็อัปเกรดไปให้ max นะครับผม แล้วก็ขายซานต้าด้วยขายซานต้าตรงนี้ขายทิ้งได้เลยไหมหรือว่าเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ล่อ stun ก่อนก็ได้นะครับผม ส่วนตรงนี้ ผมขายตัวนี้ทิ้ง damage จะพอปะเนี่ย เหลือไว้แค่ตรงนี้ โอเคคิดว่า damage น่าจะพออยู่นะครับงั้นขายตัวนี้ทิ้งอีกหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนมาวางตรงนี้เพิ่ม แล้วก็อัปเกรดไปให้ max แบบนี้นะครับผม ขาย green ทิ้งเลย เราต้องการ green เพิ่มด้วยอีกหนึ่งนะครับตรงนี้อัปเกรดไป สวยแล้วก็ขายตรงนี้ทิ้ง สุดท้ายแล้วนะครับผมเฮ้ยแต่ว่าเหลือเจ้านี่ ได้หรือเปล่า ไหวไหมพวกน่าจะไหวแหละ Secret มาปุ๊บกดระเบิดยังปั๊บกดไปแล้วนะครับผมกดแล้วดูเหมือนว่าเขาจะหลับเฮ้ย Secret หลับ ทำไมผมกดคลิกไม่ได้อย่าบอกนะว่าติดปูบ้าไปแล้ว HP เหลือ 18 ล้าน ไม่นะปู ปูไม่ ปูอย่าเพิ่งเข้ารู ปูอย่าเพิ่งเข้ารูออกมาก่อนออกมาก่อน secret เนี่ยผมกดคลิก secret ไม่ได้เพื่อนๆดูดิ เหมือนเขาตื่นมาแล้วก็หลับตื่นมาแล้วก็หลับนะครับผมแล้วจะตื่นมาทำไมแบบนี้ เอ้าปูเข้ารูไปแล้ว แต่ว่าฐานเรายังอยู่ครับผม5 HP 39,000งั้นเราปล่อย toilet เข้าอีกสักตัวจะเป็นไรไปใช่ไหม ยังไงฐานก็ไม่แตกอยู่แล้วขนาดบอสใหญ่อย่างพี่ปู เข้าปราสาททรายเรายังไหวเลยครับผมนับภาษาอะไรกับ DJ โอเคชนะมาแบบใสๆชนะแบบไม่ภาคภูมิใจเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าปูเข้าฐานเราอะแต่โชคดีที่ไม่หลุดครับผม แสดงว่าคุณอีวานปรับแล้วนะครับผมทำให้ smooth ขึ้นเล่นแบบลื่นไหลขาย unit แล้ววางใหม่ได้โดยที่ไม่มีหลุดนะครับ และคลิปวิดีโอนี้ก่อนจากกันไป ทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง อย่าลืมพูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิป และผมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ